ทหารไทยที่มีกำลังใจและความรักชาติที่แข็งแกร่งมีคลิปเก่าที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเสียสละและการเผชิญหน้ากับทหารเขมรที่ยืนยันว่ารักชาติเหนือชีวิต คลิปนี้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญและความรักชาติของทหารไทยที่ไม่เคยละทิ้งแผ่นดินและชาวไทยในเวลาที่สุ่มซ่อนอันตรายอยู่ ในวันนี้ 19 พฤศจิกายน วาสนานานุ่มผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารทำการโพสต์คลิปวิดีโอที่สะท้อนความรักชาติและความเสียสละของทหารไทยซึ่งเกิดขึ้นก่อนการปะทะระหว่างทหารไทยและทหารเขมรที่ช่องอานม้าอุบลราชธานี ในคลิปนี้เราสามารถเห็นว่าทหารไทยยืนยันการปกป้องแผ่นดินไทยอย่างกล้าหาญแม้ว่าทหารเขมรจะมาพร้อมอาวุธและรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทหารไทยก็ไม่ยอมถอนกำลังออกแต่กลับประกาศกร้าวให้ทหารเขมรถอยไปหรือตายด้วยกัน มาตายด้วยกันมาถอยไปคำพูดนี้สะท้อนความรักชาติและความเสียสละของทหารไทยอย่างชัดเจนที่ไม่เคยละทิ้งแผ่นดินและชาวไทยในเวลาที่สุ่มซ่อนอันตราย แม้ว่าคลิปนี้จะเป็นเหตุการณ์เก่าก่อนการปะทะที่ชายแดนแต่ก็สะท้อนความเสียสละและความกล้าหาญของทหารไทยได้อย่างดีทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความเชื่อมั่นในทหารไทยที่เสมอภาคกับชาติและแผ่นดิน นับถือหัวใจทหารไทยยอมแลกชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยคำพูดนี้ของผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารสะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความรักของเขาต่อทหารไทยที่เป็นตัวแทนของความเสมอภาพและความรักชาติ แต่ก็ต้องเผชิญกับความเป็นไปไม่ตายว่ากัมพูชาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติเราไม่สามารถไว้ใจได้ว่ามันจะไม่มีการรุกล้ำเข้ามาในครั้งต่อไป ความเป็นไปไม่ตายนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความรักชาติและความเสมอภาพของทหารไทยเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญมากๆคลิปนี้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญและความรักชาติของทหารไทยที่ไม่เคยละทิ้งแผ่นดินและชาวไทยในเวลาที่สุ่มซ่อนอันตรายอยู่มันเป็นความเชื่อมั่นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความเสมอภาพของทหารไทยต่อชาติและแผ่นดิน แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะขัดใจบางคนว่าทำไมทหารไทยต้องเสียชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยความเสียสละของทหารไทยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรลืมและต้องรับรู้ว่ามันเป็นความเสมอภาพและความรักชาติที่แท้จริงทำให้เรารู้สึกถึงความสำคัญของความเชื่อมั่นในทหารไทยและความรักชาติของชาวไทย คลิปนี้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญและความรักชาติของทหารไทยที่ไม่เคยละทิ้งแผ่นดินและชาวไทยในเวลาที่สุ่มซ่อนอันตรายอยู่มันเป็นความเชื่อมั่นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความเสมอภาพของทหารไทยต่อชาติและแผ่นดิน ทำให้เราเชื่อมั่นว่าทหารไทยจะเป็นตัวแทนของความเสมอภาพและความรักชาติของชาวไทยในเวลาที่สุ่มซ่อนอันตรายอยู่